มันบ่มีตกไข่หรอกครูบามันธรรมชาติ
สวัสดีครับ
บอกแล้วผมบอกเลย
ถ่ายงัวเหมือนเดิมครับวันนี้
ไปเบิ่งงานไหนก่อน ไปเบิ่งงานแต่
บ่ได้ไป
ก็ไปดูงานเถอะนะ
บรรยากาศ นะครับพ่อบุญชัยเลี้ยงวัวครับ
<laughs> อุปกรณ์เกี่ยวหญ้า โชคก็มี
นี่แหละครับชีวิตคนเลี้ยงวัว
ครับ สู้
มาถ่ายทำให้ดูนะครับ
แต่ราคาวัวถึงเหมือนน้ำ <laughs> ไม่อยากจะคุยครับ ซื้อมา50,000ก็ให้25,000ขาดทุนในมุ้งครับเลี้ยงเอาขี้มันครับ ขายขี้มันปีละ20,000ปีละ20,000
ขายขี้ก็ เหลือเฟือแล้วครับ
น้ำเย็นนะเพื่อนนะน้ำเย็น
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวยกก็ไม่เห็น บรรยากาศดีแล้วขนาดบ่ จะถ่ายแบบเดียวเลยเหรอ โอ้ยหาเว้ย
วันนี้อากาศแจ่มใสครับแดดร้อนครับวันนี้
หญ้าดีเดียวเขาน่ะ เนาะ หญ้าดีแท้ว่าพวกมึงดูมึงเห่าหญ้าอวดอวดอวดเต็มคำเต็มคำเลย พวก เป็นตัวคนหมักหัวนะ <laughs> ยินได้ไม่ได้กัน ยินได้ไม่ได้กันบุญผมว่า พวกว่ามันเป็นตัวพวกนี้ว่าซื้อที่ตัว30,000เลี้ยง5 ปีแล้วได้3ตัวคือเขาอยู่ ว่าโอ้ยกินใหญ่เหมือนนะ เป็นไทยอยู่
โอ้กินหญ้าดีมากครับวันนี้ นี่ครับ หล่อมากครับ
บรรยากาศสุดยอด แดดลมลมตก เย็นสวยๆเย็นสวยๆ เจ้าก็เป็นบ้าไปเด้อ กล้วยสุกกล้วยสุกกล้วยสุก
วันนี้กับข้าวพ่อบุญชัยจะมี
กล้วยสุก
กล้วยสุกนะครับ กับข้าววันนี้
วันโอชะโอชะโอชะ
จะมีกล้วย โอ้กล้วยหวีหนึ่งนะครับ สุดยอดเลย แล้วก็มี M100 นะครับ M150 บำรุงร่างกายด้วยนะครับ มีร่มในตัว พกร่มมาด้วยครับ แดดร้อนครับวันนี้
อุปการะด้วยหัวหน้าสมนึก หัวหน้าป้องกัน อบตดงแดงครับ อุปการะ M150 1 ขวด แจ้งจิ้วขอบคุณมาก
ครับ
ถ้าเป็นบ่15,000ให้มันเขาหน่อยวะ บ่
ใหญ่กว่า
แม่นบ่
บรรยากาศบ้านๆครับ มาถามราคาทีไร
ไม่ขาย
ไม่เปิดราคาสักทีครับ
เพราะของมันถูก
เพราะว่าวัวถูก
<laughs> วัวมันถูกมากครับ ขายแต่มูลแต่ละปีแต่ละปีได้ปีละ20,000ก็โอเคครับวัว10 ตัว ซื้อมา52,000เขาให้25,000ได้ลูกอีก2 ตัวยังให้25,000เหมือนเดิม เลี้ยงขายมูลมันครับเลี้ยงขายมูลมันหัวหน้านึก สุดยอดขอบคุณแตงจิ้วที่มาชมวิวทิวทัศน์ ขอบคุณมากๆที่ไปใช้ป่ะนะ ฮะ โอ้ยเจ้าก็ไปบ้า แดดกับแดด โอ้วิวสวยด้วยขนาดเนาะ วิวมันสวยว่ะ กินยาดีว่ะ ลบลบ ไปลบ ลบ นี่วะมึงเลี้ยง ว่าเลี้ยง5 ปีได้สามตัว
ครับดีอยู่ครับ
แค่ตัวเดียวถ้าตัวเขาอยู่หันไหนมันกินยาดีสิ
บรรยากาศล้อมรอบนะครับ มีร่ม คนเลี้ยงวัว
ฝนตกแดดออกไม่ต้องห่วง เออกินยามันอ่ะเนาะ กินแซ่บอยู่บ่ กินเลยเขาไปทับซื้อพออีกเนี่ย เดี๋ยวเขาไปทำซื้อพออีกครับเขาเห็นลูกมันกินยา
ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ
วัวถูกไม่มีคน วัวถูกไม่มีคนกดแชร์ให้
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำหรับก่อนนะครับนะสวัสดีครับ